สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV จันทบุรี ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะคะ เจ้าคณะภาค สิบสาม เป็นองค์ประธานเปิดโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย และพิธีถวายมหาสังฆทานแด่คณะสงฆ์ภาค สิบสอง และ สิบสาม โดยมีคณะสงฆ์จังหวัดจันทบุรีพร้อมพระราชาคณะร่วมพิธีค่ะ ที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีจังหวัดจันทบุรี พระพรหมกวีเจ้าคณะภาค สิบสาม เจ้าอาวาสวัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหาร ได้มาเป็นองค์ประธานเปิดโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย และพิธีถวายมหาสังฆทานแด่คณะสงฆ์ภาค สิบสอง และ สิบสาม โดยมีพระราชจันทโมลี เจ้าคณะจังหวัดจันทบุรี นำคณะสงฆ์จากภาค สิบสอง และ สิบสาม ถวายการต้อนรับนายสมศักดิ์ปริสุทธโธเหมธานนท์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี กล่าวต้อนรับพระครูสุจิตกิติวัฒน์เจ้าคณะอำเภอมะขาม ผู้อำนวยการหน่วยวิทยาบริการ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย พุทธมณฑลจังหวัดจันทบุรี คณะผู้จัดงานถวายการรายงานการจัดสัมมนา โครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย จากสถานการณ์ปัจจุบัน สื่อสังคมออนไลน์มีอิทธิพลต่อทุกชีวิตในครอบครัว และส่งผลกระทบต่อคุณภาพการศึกษา อันเนื่องมาจากการขาดวินัยในตนเอง ขาดความอบอุ่นจากครอบครัว เกิดความคิดเห็นแตกแยกจากการได้รับข้อมูลไม่ครบรอบด้าน ทำให้เกิดพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ กลายเป็นปัญหาสังคมอย่างไม่รู้จบชมรมพุทธศาสตร์สากลในอุปถัมภ์สมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์ และองค์กรภาครัฐและเอกชน จึงได้จัดโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายยกระดับคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่มุ่งให้นักเรียนทุกคนมีคุณธรรม จริยธรรม ความสำนึกในความเป็นไทย มีจิตสาธารณะอยู่อย่างพอเพียง มีความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียน และมีภูมิคุ้มกันต่อการเปลี่ยนแปลงในสังคมพหุวัฒนธรรม ด้วยการปฏิบัติตามหลักธรรมเป็นนิสัย การบรรพชาสามเณรทั่วไทยเป็นการสร้างพฤติกรรมและสิ่งแวดล้อมใหม่ให้กับเยาวชนหลังลาสิกขา จึงเป็นการปรับพฤติกรรมเด็กและเยาวชนไทย ให้เข้าสู่วิถีชีวิตที่ดีงาม เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ เป็นศิษย์ที่ดีของครูอาจารย์ เป็นพลเมืองที่ดีของชาติ และเกิดพลังสืบสานพระพุทธศาสนาสืบไป การบรรพชาสามเณรทั่วไทยเป็นการสร้างพฤติกรรมและสิ่งแวดล้อมใหม่ให้กับเยาวชนหลังลาสิกขา จึงเป็นการปรับพฤติกรรมเด็กและเยาวชนไทยให้เข้าสู่วิถีชีวิตที่ดีงาม เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ ศิษย์ที่ดีของครู อาจารย์ เป็นพลเมืองที่ดีของชาติ และเกิดพลังสืบสานพระพุทธศาสนา สำหรับระยะเวลาการอบรมระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ถึง ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ส่วนวันบรรพชาจะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้า คุณสมบัตินักเรียนชายแท้ จบการศึกษาในระดับชั้นป สอง ถึงม หก ได้รับอนุญาตจากผู้ปกครอง สุขภาพแข็งแรง ไม่ติดยาเสพติด สุราและบุหรี่ จึงจะสามารถเข้าร่วมโครงการดังกล่าวได้ค่ะ